สวัสดีครับพบกับผมไร่อ้อยใจเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้ยังอยู่กับ Caterpillar Next Gen นะครับ คันนี้ออกได้มา 6 เดือนนะครับ คนขับบอกคันนี้ 8 เดือน รถยังไม่ถึงปีนะครับ คันนี้งาน ทอยดินนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ทอยหินคุกนะครับ ดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ทำงาน ในความชอบนะครับ แคทนี่ อยู่ในใจผมเลยนะครับ เครื่องจักรหนัก แต่ในเรื่องความกระหึ่มของเครื่องนี่ต้องยกให้โคมัสุนะครับ มาแล้วนะครับ เขาจะทอยหินนะครับ มาตรงนี้แล้วก็คันนั้นก็จะมารับช่วงต่อนะ แต่วันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ดูนะครับ เพราะว่าเวลามีจำกัด ต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าข้างบนเป็นสายไฟนะครับ ฟังจากปั๊ม สูบฉีดไฮดรอลิกนะครับ มัน เสนาะหูจริงๆนะครับ เพราะว่ายังเป็นรถใหม่ คนนี้จะ อายุเยอะหน่อยครับ แต่คันนี้ สงสัยจะวัยรุ่นการขับขี่ จะไม่เหมือนกันนะครับ ในการขับแมคโครนะครับ ถ้าได้ลูกน้องดีก็ดีไปนะครับ อย่างพี่คนนี้ เขาจะมาเช็คความ พร้อมของจระบีนะครับว่า ผ่านไหมนะครับ เพราะว่าได้ลูกน้องดีก็ดีไปนะครับ ถ้าได้ลูกน้องไม่รักษารถก็ ถือว่า ไม่ค่อย work เลยนะครับ วันนี้อาจจะไม่อยู่นานนะครับ เพราะว่ารถผมจอดอยู่ตรงโน้นนะครับ ฮีโน่ 344 นะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้เอามอไซค์มานะครับ เพราะว่า กลัวมัน ขวางจราจรเขานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วขอ ใจคนละไลค์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไร่อ้อยใจเกษตรอินทรีย์มาทำคลิปวิดีโอ ดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ